สวัสดีครับ ก็ให้ดูเจ้าตัวนี้นะฮะแผนกล้องเบาๆอาจจะสั่นนิดนึงเพราะอยู่ในขาตั้งแล้วมันโยกได้ผมก็จะโยกให้ดูนะ เจ้านี่คือ Jackson นะ น่าจะเป็น X Series น่าจะผลิตในญี่ปุ่น เขาว่าอย่างนั้นนะน้องเขาว่าเจ้าของ เจ้าตัวนี้ก็ได้ทำการส่งให้ช่าง ช่างก็เป็นร้านของมือกีตาร์ระดับตำนานของ ค่ายดังเลยนะก็ไปเจอตัวกันมาคุยเฮฮาสนุกดีนะครับนิสัยดีมากนะครับ ก็กีตาร์ก็ระดับ high-end ทั้งหมดในร้านเขานะฮะ น้องก็ส่งตัวนี้ไปให้ช่างทำปัญหาคือว่าตัวเนี้ยน้องเขาอยากจะเปลี่ยนเพราะมันเป็นสนิมแล้วก็บางตัวก็ลูกเต๋าก็สึกหมดแล้วนะครับ ก็เลยไปสั่งลูกเต๋ามาให้ใหม่ มันจะมีลูกเต๋าตัวเนี้ยตัวยึด จับโบ๊ทข้างหลังเนี่ยน็อตท้ายล็อกเนี่ยนะฮะ ลูกเต๋าเนี่ยบางตัวเป็นไทเทเนียมก็มีนะ ซึ่งผมก็ไม่แนะนำผมก็แนะนำให้ตัวที่มันเป็นสังกะสี เคลือบดำธรรมดานี่แหละ เพราะว่า material มันจะได้เข้ากับ saddle นะ บางทีเอา material ต่างกันเสียงกีตาร์มันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนไป อย่างบางตัวเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นสแตนเลสทั้งหมดอย่างเงี้ยนะ ซึ่งผมก็ไม่แนะนำก็เอาตัวนี้มันเป็นสังกะสีแล้วก็ชุบมา น้องเขาอยากได้สีทองนะ ทองก็ทองหาให้ ก็ไปทำการเปลี่ยนมาก็ให้ช่างเซ็ตกลัวมันจะไม่ดีหรือมันสูงไปหรืออะไรเงี้ย ช่างก็ทำมาแล้วก็มันก็ยังไม่ complete เพราะเขาบอกว่าเหลือสายหนึ่งไม่ได้ใส่นะ ไปใส่สายก็จบแล้ว ผมก็เอามาลองเช็คดูให้นะครับ สายไม่มีผมก็ถอดสายเก่ากีตาร์ผมเนี่ยใส่ไปให้นะครับ ซึ่งกีตาร์ตัวเนี้ย น้องเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นน่าจะ10กว่าปีที่แล้วนะ สีเนี่ย finish มาแบบ glossy นะครับ มันวาววับเลย ขัดมันมาอย่างดีนะครับ สีข้างในน่าจะใช้ template พ่นนะก็คือเอาแผ่นตะแกรงอะไรต่างๆที่เป็นลักษณะแบบที่ทำลายไว้แล้วด้วย ตัดด้วยคอมพิวเตอร์หรืออะไรต่างๆวางแปะให้พอดีแล้วก็อาจจะพ่นสี2ชั้นนะครับทำสีชั้นหนึ่งให้เป็นสีดำอีกชั้นหนึ่งก็พ่นทับให้เป็นลายลาวา น้องรุ่นลาวาอะไรไม่รู้นะ คอเนี่ยทำเซ็ตอย่างดีเลยสวยนะ set neck set through อะไรเงี้ยและแถมยังเจาะพล็อตให้พอดีกับ tremolo ที่เป็น Special Floyd Rose เนี่ย ตัวนี้มันก็จะไม่มีเว้าออกมาถึงตรงนี้นะ การใส่ตัวนี้ นะใส่คันก้านคันโยกแล้วก็เต้ารับคันโยกข้างในเนี่ยที่ประกับข้างในเนี่ยเขาก็ทำมาดีมากแล้วก็ไม่ได้เจาะทะลุมาถึงตรงนี้นะครับอาจจะเจาะมาแค่ครึ่งเดียว ซึ่งบางรุ่นเนี่ยจะเจาะอย่างนี้เลยแล้วก็โยกออกมาอย่างนี้นะเพื่อจะแบ่งพื้นที่ให้ขยับพื้นที่ให้ไอตัว เต้ารับ tremolo ก้านคันโยกที่เสียบเข้ามานะครับ ก็ทำมาให้พอดีกับตรงนี้ซึ่งเป็นลักษณะธรรมดาพื้นๆของ Floyd Rose อยู่แล้วที่ แผ่นบล็อกตัวนี้ที่รับเสียงเนี่ย ที่เป็นสังกะสีเนี่ย เขาก็ทำมาแค่นี้แล้วก็บากไว้เผื่อเหลือพื้นที่ไว้สำหรับเต้ารับคันโยกนะครับคอแข็งแรงมากนะใส่สายเบอร์10เบอร์11 12น่าจะได้สบายๆอย่างเงี้ยไม่แทบไม่นี่เลยนะนิ่งมากนะครับ น้ำหนักพอดีนะไม่ได้รู้ว่ามันเท่าไหร่แล้วแต่เป็นไอหัวก็ยังคงเป็นหัวไม่ได้หัวแบบ reverse นะหัวธรรมดาแบบแจ็คสันนะครับสวยงามนะฮะตัวนี้ก็ไปเปลี่ยนมาน้องเขาอยากได้อะไรที่มันไม่เป็นสนิมนะฮะก็เอาสแตนเลสให้นะครับ ซึ่งก็ไม่มีผลต่อการรับเสียงอะไรแต่แค่ประกับนะแต่ไอตัวที่มีผลต่อการรับเสียงมากๆก็คือ saddle ตัวนี้กับเต๋าเนี่ยนะ เพราะว่ามันเป็นวัสดุชนิดเดียวกันแล้วก็ clamp ด้วยตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ก็มีผลบ้างนิดหน่อย ซึ่งหลักๆ แล้วมันก็จะเป็น high carbon steel นะ high carbon เหล็กนะ metal high carbon steel บางคนก็เรียก steel ก็ metal เหล็ก steel สเตนเลสนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นสเตนเลสเลยเปลี่ยนมา ซึ่งก็เป็นน็อตโรงงานธรรมดา แล้วก็ไซส์มันก็ได้กับเบอร์นี้พอดีนะ การคันโยกเขาก็เป็นของเดิมนะ มาฟังเสียงมัน ปิกอัพเนี่ยน้องเขาไปเปลี่ยนเป็นตัวหน้าเป็น DiMarzio นะรุ่นไหนไม่รู้ เป็นรุ่นของ Jason Becker หรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่ใจเพราะเห็นน้องเขามีอยู่คู่หนึ่งนะเปลี่ยนนะแต่ส่วนตัวหลังเนี่ยหน้าเป็น JH หรือ J หรือ รุ่นอะไรเนี่ย JH หรือเปล่า ที่เป็นของ Seymour Duncan นะครับสองตัวนี้ก็จะมี character ที่ต่างกัน นะครับ มาฟังกันเสียง clean อ้าว จะพูดเยอะไปก็ไม่ดีเสียง clean นะฮะ ลองดูปิกอัพคู่ผสม humbucking คู่ ผมลบเสียงคลัสมันนิดหนึ่งนะฮะ ให้มันออกเป็น clean clean นะ เสียงดีทีเดียวฮะ เสียง clean มีความอิ่มแบบ Rock เลยนะฮะ แก๊กกลาง แก๊กล่าง ครับดีทีเดียว DiMarzio ผมจะชอบเขานะฮะของ DiMarzio เนี่ยบางคนชอบ Seymour Duncan เพราะว่ามันแรงดีกับแนว Rock อะไรเงี้ยแต่ไอ้ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นแล้วแนว Rock นะฮะเอามาลองฟังเสียงแตกดู แตกแบบกลางๆนะฮะจากตู้แอมธรรมดา DiMarzio น่าจะ Jason Becker นะเดี๋ยวให้น้องเขามาตอบแล้วกันฮะ ตัวล่างเลย นะประกอบกับเป็นตัวที่อยู่ตรง bridge นะแล้วก็มี character ลักษณะที่เป็น Rock ค่อนข้างที่จะแผดรุนแรงมากนะ ลอง drive สุดเลยนะครับจากตู้แอมนะ ปล่อยมือ เสียงจีเสียงรบกวนไม่มีเลย ก็ match มันค่อนข้างดีทั้ง ground ทั้งอะไรต่างๆ humbucking บางตัวเนี่ยกับกีตาร์บางตัวยังมีนะเล่นกับตู้แอมนะ เงียบสนิทนะ นะครับ ผมจะชอบเสียงอุ่นๆอย่างนี้ <laughs> นะครับ เสียงดีมาก นะกลับมาคลีนสิเพื่อจะเช็คว่ามันเพี้ยนไหมนะครับเพราะว่านี่ก็เอามาเซตให้น้องเขา ก็มีอาการเพี้ยนน้อยนะครับไม่แทบไม่เพี้ยนเลยนะอยู่ที่สายว่าสายบางตัวยังไม่ได้ดึงนะฮะดูนะถ้าผมดึงเนี่ยเพราะน้องเขาเวลาเขาใส่สายเขาจะกลัวขาดมากเขาไม่ให้นวดอย่างนี้นะเขาบอกกลัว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 ยาเดี๋ยวขาดนะจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ต้องทำนะ เห็นนะ นี่ยังไม่นวดเลยนะสายเขาเนี่ยขนาดขาดเป็นเส้นหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็บอกว่าถ้านวดอย่างนี้แล้วขาดเนี่ยอย่าไปซื้อมาใช้นะครับนะ ดึงเลยฮะให้ขึ้นมานิ้วสองนิ้วเลย นะ เช็คด้วยเพราะตรงนี้มันหมายถึงว่าเรายึดตรงนี้แน่นหรือเปล่าสำหรับพวกกีตาร์ Floyd Rose นะฮะ ดึงเลยฮะประมาณ2นิ้วนิ้วครึ่งเนี่ยดึงได้เลยฮะยึกยึกยึกอย่างเงี้ยทุกๆตลอดแนวของมันนะถ้าขาดไม่ต้องซื้อมาใช้ไอ้สายยี่ห้อนี้นะ เห็นนะเริ่มนิ่งแล้ว ก็ล็อกได้แล้วล็อกเบาๆนะ พวก setting พวก Floyd Rose เนี่ยล็อกเบาๆอย่าให้ตัวนี้ประกับแล้วมันเคลื่อนนะความเคลื่อนก็คือการเกิดบิดอย่างนี้ทำให้สายมี อาการเพี้ยนขึ้นมาอีกค่อยๆกดจนมันแน่นแล้วค่อยๆขันนะฮะอย่าให้มันสไลด์หรือสลิป เห็นไหมยังเพี้ยนเลยนะ ต้องมา fine tune ท้ายสุดนะครับ เจ้ากีตาร์ตัวนี้เสียงดีมากเป็น DiMarzio เป็น ก็น่าจะโอเคแล้วนะฮะผมก็คงจะเช็คอีกสักแป๊บหนึ่งครับกับ ความเสถียรของมัน เล่นไปนานๆแป๊บหนึ่งนะครับ สปริงก็ผมก็ตั้งน้ำหนักให้ใหม่นะครับจนสายมันมีความนุ่มนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ปิกอัพตัวบนก็บอกไปแล้วนะเป็น Alnico humbucking ธรรมดาแต่ตัวล่างเนี่ยเป็น Plus Pro DiMarzio ก้านตัวนี้มันก็จะลอยๆนะไม่ใช่รุ่นของมันนะ มันจะล็อกไม่แน่นนะครับแต่ว่าก็ใช้งานได้ ตัวล่าง ตัวบนเขาก็จะคุณภาพเขาก็เพราะมันเป็นปิกอัพท้องตลาดนะ ก็จะได้ความโปร่งของการเซาะ pot สำหรับใส่ปิกอัพแล้วก็ pickguard นะครับก็จะต่างกับตัวนู้นตัวนู้นก็จะเป็นลักษณะ solid body ก็คือฝังกรอบลงไปบนขอบ pickguard เพื่อจะทะลุลงไปในเนื้อไม้เลยนะ ปิกอัพตัวนี้ก็จะลอยๆก็จะได้ความโปร่งของเสียงแต่ปิกอัพตัวนี้ก็จะใกล้กับมวลวัสดุมากแต่ตัวนี้ก็จะลอยอยู่พอติดกับ pickguard แล้วก็ปุ่มในการล็อกก็จะอยู่ใกล้ออกไปนะครับ ลองฟังเสียงแตกเขา เอาสุดเลยแล้วกัน ต้องดึง ไม่ได้ล็อกนะตัวนี้ไม่ได้ล็อก ตัวนี้ก็ เทียบเสียงให้ดูว่าปิกอัพมีผลต่อกีตาร์ในระดับที่ หลายเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะอย่างน้อยก็ 30-40% 30% 40% ขึ้นนะ ดังนั้นกีตาร์ของท่านที่บางครั้งเล่นแนวนั้นแนวนี้แล้วแนวล็อกไม่ถูกใจแนวใสไม่ถูกใจแนว clean แนวคลาสไม่ถูกใจนะ ตัวนี้แถมยังตัดเป็น single coil ครับ ขอบคุณครับ